ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube Roadtest ที เอช วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถกระบะขนาดเล็กที่หลายคนรอคอยกันมานาน กับการกลับมาของ Suzuki Carry สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดที่ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดทั้งภายนอก ภายในและเทคโนโลยีการขับขี่ที่ล้ำสมัยกว่าเดิม Suzuki ต้องการสร้างความแตกต่างในตลาดรถกระบะเชิงพาณิชย์ขนาดเล็ก โดยผสมผสานระหว่างความทนทานประหยัดและความหรูหราทันสมัยในคันเดียว เริ่มกันที่การออกแบบภายนอก Suzuki Carry สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับรูปลักษณ์ใหม่ที่ดูโฉบเฉี่ยวและแข็งแรงมากขึ้น ตัวรถมีเส้นสายคมชัดทันสมัยเพิ่มความโดดเด่นด้วยกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่พร้อมโลโก้ Suzuki ที่ดูสง่างามไฟหน้าแบบเลดดีไซน์ใหม่ให้แสงสว่างคมชัดช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ทั้งกลางวันและกลางคืน กันชนหน้าและไฟตัดหมอกถูกปรับให้เข้ากับรูปทรงของตัวรถ ทำให้รูปลักษณ์โดยรวมดูพรีเมียมและมีความหรูในแบบรถพาณิชย์ยุคใหม่ด้านข้างของตัวรถออกแบบให้มีเส้นสายเรียบแต่ดูแข็งแกร่ง กระจกมองข้างขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัย ส่วนด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบแนวตั้งและประตูท้ายที่เปิดได้กว้าง ช่วยให้การบรรทุกสินค้าทำได้สะดวกยิ่งขึ้น Suzuki Carry สองพันยี่สิบหก ยังคงจุดเด่นเรื่องความอเนกประสงค์ในการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกขนาดเล็กรถขายของหรือดัดแปลงเป็นฟู้ดทรัคก็สามารถทำได้อย่างลงตัวโครงสร้างตัวถังถูกเสริมความแข็งแรงน้ำหนักเบาและทนทานต่อการใช้งานหนักในทุกสภาพถนน พื้นกระบะออกแบบให้มีพื้นที่กว้างและรับน้ำหนักได้มากขึ้นกว่าเดิม เหมาะกับผู้ประกอบการและเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กที่ต้องการรถคู่ใจที่เชื่อถือได้ ภายในห้องโดยสาร Suzuki Carry สองพันยี่สิบหก มีการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัด เน้นความสบายของผู้ขับและผู้โดยสาร เบาะนั่งออกแบบใหม่ให้รับกับสรีระ วัสดุภายในใช้โทนสีเทาดำตัดกันอย่างลงตัวแผงคอนโซลกลางดีไซน์เรียบหรูมาพร้อมหน้าจอแสดงผลดิจิทัลแบบใหม่ที่ให้ข้อมูลครบถ้วน พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันช่วยให้ควบคุมการทำงานต่างๆได้สะดวกเช่นระบบเครื่องเสียงและการโทรศัพท์ผ่านบลูทูธช่องเก็บของมีให้หลายตำแหน่งรวมถึงที่วางแก้วน้ำและพื้นที่เก็บของใต้เบาะซึ่งเหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง ระบบปรับอากาศใหม่ให้ความเย็นรวดเร็วทั่วทั้งห้องโดยสาร เสริมด้วยวัสดุซับเสียงรอบห้องโดยสารช่วยลดเสียงรบกวนจากภายนอก ในด้านเทคโนโลยี Suzuki Carry สองพันยี่สิบหก ติดตั้งระบบความปลอดภัยที่ครบครันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี และระบบควบคุมการทรงตัวของรถช่วยให้การขับขี่มั่นใจมากขึ้นในทุกสภาพถนน อีกทั้งยังมีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันและกล้องมองหลังเพิ่มความสะดวกขณะจอดหรือถอยหลัง ถือเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่สำหรับรถกระบะขนาดเล็กของ Suzuki ที่เน้นทั้งความปลอดภัยและความสะดวกสบาย ทางด้านขุมพลัง Suzuki Carry สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรพัฒนาใหม่ให้มีสมรรถนะดีขึ้นแต่ยังคงประหยัดเชื้อเพลิงเช่นเคย กำลังสูงสุดอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้า แรงม้าแรงบิด หนึ่งร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด ระบบขับเคลื่อนล้อหลังที่ให้แรงบิดดีเยี่ยม เหมาะสำหรับการบรรทุกและใช้งานในเมือง ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบแหนบคู่ช่วยเพิ่มความมั่นคงและความนุ่มนวลในการขับขี่ Suzuki Carry สองพันยี่สิบหก ยังมีเวอร์ชั่นไฟฟ้าที่กำลังอยู่ในช่วงพัฒนา ซึ่งอาจเปิดตัวภายหลังเพื่อตอบโจทย์ตลาดพลังงานสะอาดในอนาคต ทั้งนี้ในรุ่นเครื่องยนต์เบนซินปัจจุบันก็ถือว่ามีความคุ้มค่าสูงเมื่อเทียบกับราคาและสมรรถนะ ในส่วนของราคา Suzuki Carry สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเปิดตัวในประเทศไทยในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบหก โดยราคาประมาณ สี่แสนหกหมื่น ถึง ห้าแสนสองหมื่น บาทแล้วแต่รุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริม ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่เข้าถึงได้ง่ายสำหรับผู้ประกอบการรายย่อยหรือผู้ที่มองหารถบรรทุกเล็กคุณภาพดี โดยรวมแล้ว Suzuki Carry สองพันยี่สิบหก ถือเป็นการพัฒนาอย่างชัดเจนในทุกด้าน ทั้งดีไซน์ความสะดวกสบายสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ทันสมัยเหมาะกับทั้งผู้ใช้งานทั่วไปและผู้ประกอบการที่ต้องการรถคู่ใจไว้ทำธุรกิจอย่างยั่งยืน ด้วยดีไซน์ใหม่ที่ดูหรูหราและระบบความปลอดภัยครบครัน ทำให้ Suzuki Carry สองพันยี่สิบหก เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดในตลาดรถกระบะขนาดเล็กปี สองพันยี่สิบหก อย่างไม่ต้องสงสัย